ทุกคนเคยคิดไหมคะว่าอาหารปกติที่ทุกคนกินอยู่ในชีวิตประจำวันทุกวันนี้ จะสามารถพาคุณเข้าไปเยี่ยมในห้องผ่าตัดได้โดยไม่รู้ตัวเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Pam MED Diary ที่จะเจาะลึกและให้ความรู้ทางการแพทย์กับทุกคนค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับอีกหนึ่งโรคยอดฮิตที่อาจเกิดขึ้นได้จากเพียงพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันค่ะ ซึ่งอาจต้องจบด้วยการผ่าตัด ซึ่งโรคนั้นก็คือ gallstone หรือที่รู้จักกันว่าโรคนิ่วในถุงน้ำดีค่ะ โรคนิ่วในถุงน้ำดีนี้เกิดจากอะไร สาเหตุคืออะไร ใครเสี่ยงเป็นบ้าง อาการเป็นอย่างไร เราจะรักษามันได้อย่างไร รวมถึงวิธีป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้น ใครอยากรู้แล้วไปฟังกันเลยค่ะ นิ่วในถุงน้ำดีคือก้อนแข็งๆเล็กๆ ที่เกิดจากการตกตะกอนของสารต่างๆในน้ำดี ซึ่งน้ำดีที่ว่านี้ก็คือของเหลวที่ช่วยย่อยไขมันค่ะ โดยผลึกเหล่านี้ก็จะก่อตัวจนกลายเป็นก้อนนิ่ว ซึ่งก้อนนิ่วบางคนขนาดเล็กเท่าเม็ดทราย แต่บางคนอาจจะขนาดใหญ่เท่าถึงลูกปิงปองแบบนี้เลยค่ะ โดยอาการส่วนใหญ่ที่มักพบก็แทบจะไม่มีเลยค่ะ ทุกคนฟังไม่ผิดแน่นอนนะคะ คือคนที่จะพบว่าตัวเองเป็นก็เมื่อต่อเมื่ออาการเกิดการรุนแรงขึ้น เช่น ปวดท้องใต้ชายโครงขวาร้าวไปที่ไหล่ คลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อ โดยเฉพาะเวลารับประทานอาหารประเภทไขมัน หรือบางคนถึงขั้นมีไข้ตัวเหลือง ตาเหลือง ถ้าถุงน้ำดีอักเสบหรือติดเชื้อได้เลยค่ะ หากปล่อยไว้นานๆ โดยไม่รักษา จะทำให้ถุงน้ำดีอักเสบ ติดเชื้อทางเดินน้ำดี หรือถึงขั้นตับอักเสบได้เลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็ได้ทำความรู้จักกับโรคนิ่วในถุงน้ำดี หรือ gallstone พอสมควรแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องคนกลุ่มเสี่ยงที่จะเกิดโรคนี้ได้ค่ะ โดยหลักๆเลยก็จะเกิดจากพฤติกรรมการกิน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพันธุกรรมจากครอบครัว อย่างเช่น 1 คนที่มีพฤติกรรมการกินอาหารที่มีไขมันสูง เป็นโรคอ้วน หรือมีคอเลสเตอรอลสูง มีน้ำหนักเกินมาตรฐาน แล้วก็รวมถึงโรคเบาหวานด้วยค่ะ 2. ผู้ที่ลดน้ำหนักรวดเร็วเกินไป โดยใช้วิธีการอดอาหารเป็นวิธีหลัก เป็นการส่งสัญญาณให้ถุงน้ำดีบีบตัวน้อยลง เมื่อถุงน้ำดีบีบตัวน้อยลง หรือเมื่อร่างกายไม่ได้รับอาหาร ก็จะไม่เกิดการหลั่งน้ำดีออกมาย่อย เมื่อน้ำดีไม่หลั่งมา มันก็จะถูกสะสมนิ่งๆอยู่ในถุงน้ำดี ซึ่งก็จะไม่เป็นการดีค่ะ เพราะว่ามันก็จะเกิดการสะสมกลายเป็นตะกอนกลายเป็นก้อนนิ่วได้ง่ายขึ้น 3. หากพ่อแม่เป็นอยู่แล้ว ลูกก็จะมีโอกาสเสี่ยงเป็นได้มากกว่าคนทั่วไปแน่นอนค่ะ 4. โรค gallstone นี้ก็จะมักพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย โดยเฉพาะกลุ่มคนที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไป จะพบได้ค่อนข้างบ่อยนะคะ ในคุณผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ ส่วนใหญ่เกิดจากฮอร์โมนเอสโตรเจนที่มีความผิดปกติในระหว่างตั้งครรภ์ ซึ่งส่งผลกับคอเลสเตอรอลนั่นเองค่ะ ตอนนี้หลายๆคนนะคะก็คงจะสงสัยกันว่า แล้วไอ้นิ่วในถุงน้ำดีนี้จะสามารถหลุดหรือสลายหายไปเองได้หรือไม่ คำตอบก็คือไม่มีทางเลยค่ะ เพราะว่าต่อให้มันสามารถหลุดออกมาเองได้ มันก็จะยังไปอุดตันที่อวัยวะอื่นๆได้อีก เพราะฉะนั้นหากปล่อยไว้นานๆไม่รักษาไม่สนใจ ก็มีแต่จะเพิ่มความเสี่ยงให้เกิดอาการแทรกซ้อนตามมาได้อีกค่ะ ขั้นตอนการรักษาที่เหมาะสมแล้วก็เป็นมาตรฐานที่สุดสำหรับในกรณีนี้ก็คือการรักษาด้วยการผ่าตัดค่ะ ซึ่งการรักษาการเอานิ่วในถุงน้ำดีออกมาก็มีด้วยกัน 2 วิธีค่ะ 1. การผ่าตัดแบบ Open Surgery หรือการผ่าตัดแบบเปิดหน้าท้อง เป็นการเอาถุงน้ำดีพร้อมกับนิ่วออกมา เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการอักเสบอย่างรุนแรง ถุงน้ำดีมีการแตกทะลุ หรือเริ่มมีอาการดีซ่าน 2. การผ่าตัดแบบส่องกล้องหรือเรียกสั้นๆว่า LC เป็นวิธีที่ถือว่าปลอดภัย เพราะว่าแผลหลังผ่าตัดมีขนาดเล็กกว่าการผ่าตัดแบบเปิด แล้วก็ช่วยลดอาการเกิดภาวะแทรกซ้อน รวมถึงผู้ป่วยก็จะได้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าหลังผ่าตัดส่วนใหญ่ผู้ป่วยก็จะสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ เนื่องจากตับก็ยังคงสร้างน้ำดีได้อยู่ โดยจะไหลจากตับไปสู่ลำไส้เล็กโดยตรง โดยที่ไม่ต้องผ่าน gallbladder หรือว่าถุงน้ำดีค่ะ เพราะว่ามันก็ถูกตัดออกไปแล้วนะคะ แต่บางรายอาจจะมีอาการถ่ายเหลวท้องเสียหลังมื้ออาหารที่มีไขมันสูงในช่วงแรก ดังนั้นจึงควรลดอาหารที่มีไขมันสูงสักระยะหนึ่ง จนกว่าร่างกายจะปรับตัวได้ รวมถึงดื่มน้ำให้มากๆ และพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ อย่างไรก็ตาม เราไม่ควรที่จะรอให้เป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดีก่อนที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินของตัวเองนะคะ การกันไม่ดีกว่าแก้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวิธีง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำได้ เพื่อที่จะห่างไกลจากโรคนิ่วในถุงน้ำดีนี้ก็คือ เลี่ยงอาหารที่มีไขมันหรือคอเลสเตอรอลสูง หรืออาหารแปรรูปต่างๆ เลี่ยงของหวาน อาหารกินเล่นต่างๆ รวมถึงแอลกอฮอล์ด้วย ควบคุมน้ำหนัก และไม่ใช้วิธีอดอาหารในการลดน้ำหนัก แต่ใช้วิธีคุมอาหารและออกกำลังกายแทน หากต้องกินยาคุมกำเนิดหรือยาคอเลสเตอรอล ต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญควรรับการตรวจสุขภาพประจำปี และควรรับอัลตราซาวด์ช่องท้องเพื่อสังเกตความผิดปกติที่อาจเกิดขึ้นได้ตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ โรคนิ่วในถุงน้ำดีแม้จะดูเหมือนโรคเล็กๆที่ห่างไกลตัวเรา แต่เมื่อหากเป็นแล้วจะต้องพาตัวเองเข้าโรงพยาบาลโดยไม่ทันตั้งตัวเลยล่ะค่ะ อย่าลืมนะคะ การดูแลตัวเองในวันนี้คือการลงทุนสุขภาพในอนาคตที่ดีที่สุด และพบกันใหม่ใน EP หน้ากับ Pam MED Diary ที่จะมาพร้อมกับสาระน่ารู้ที่ถ้าทุกคนรู้แล้วจะต้องหันกลับมารักตัวเองกันมากขึ้นแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ